แน่นอนที่สุดครับถ้าเรามีความพรักพร้อม เราก็จะสามารถที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่าง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทหารก่อนจะออกไปรบนะก็ต้องมีความพร้อมครับถ้าไม่พร้อมก็คงจะต้องพ่ายแพ้แน่เรามาดูพระคัมภีร์จะบอกอะไรแก่เรา
CGNTV.
ขอบคุณพระเจ้านะครับเป็นอีกเช้าหนึ่งที่เรามีความสดชื่นแจ่มใสเรามาเจอกันในรายการ Living Life ด้วยกันนะครับผมศาสนาจารย์ดร.ประเสริฐ พรกีรติกุลจากชาปนสถานคริสเตียนกลางคริสตจักรกรุงศรีวังน้อยวันนี้เราจะมาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับในปฐมกาลบทที่ 43 ตั้งแต่ข้อ 1 ไปจนถึงข้อที่ 14
ปฐมกาลบทที่ 43 ข้อ 1 ถึง 14
การกันดารอาหารในแผ่นดินร้ายแรงยิ่งนัก อยู่มาเมื่อครอบครัวยาโคบกินข้าวที่นำมาจากอียิปต์หมดแล้ว บิดาจึงบอกบุตรชายว่า กลับไปซื้ออาหารมาอีกหน่อยให้พวกเรา แต่ยูดาห์ตอบบิดาว่าท่านกำชับพวกเราอย่างเด็ดขาดว่าถ้าไม่ได้น้องชายมาด้วย พวกเจ้าจะไม่เห็นหน้าเราอีก ถ้าพ่อใช้ให้น้องลงไปกับพวกลูก ลูกจะลงไปซื้ออาหารให้พ่อ แต่ถ้าหากพ่อไม่ให้น้องลงไป พวกลูกจะไม่ไป เพราะเจ้านายท่านบัญชาพวกลูกว่า พวกเจ้าจะไม่เห็นหน้าเราอีก ถ้าน้องไม่ได้มาด้วย อิสราเอลจึงว่าทำไมพวกเจ้าทำสิ่งเลวร้ายต่อพ่อที่ไปบอกท่านว่าพวกเจ้ามีน้องชายอีกคนหนึ่ง พวกเขาจึงตอบว่า เจ้านายท่านซักไซ้ไต่ถามถึงพวกลูกและญาติพี่น้องของพวกลูกว่า บิดาเจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือ เจ้ามีน้องอีกคนหนึ่งหรือเปล่า พวกลูกก็ตอบตามคำถามเหล่านั้น จะรู้ได้อย่างไรว่า ท่านจะสั่งว่าพาน้องของพวกเจ้าลงมา ยูดาห์จึงพูดกับอิสราเอลบิดาของเขาว่า ขอพ่อให้เด็กนั้นไปกับลูก เราจะได้ออกเดินทางไป เพื่อจะได้มีชีวิตต่อไปและไม่ตาย ทั้งพวกลูกและพ่อกับเด็กๆของเราด้วย ลูกจะเป็นตัวประกันแทนน้องคนนี้ พ่อให้ลูกรับผิดชอบได้ ถ้าลูกไม่นำเขากลับมาหาพ่อ และส่งเขาต่อหน้าพ่อ ก็ขอให้ลูกรับผิดต่อพ่อตลอดชีวิต ถ้าพวกลูกไม่ล่าช้าอยู่เช่นนี้ ก็คงจะได้กลับมา2 ครั้งแล้ว ฝ่ายอิสราเอลบิดาจึงบอกบุตรชายทั้งหลายว่า ถ้าอย่างนั้นให้ทำดังนี้คือ เอาผลิตผลอย่างดีที่มีในดินแดนนี้คือ พิมเสนบ้าง น้ำผึ้งบ้าง ยางไม้ และเปลือกไม้ชะมด ถั่วพิทาซิโอ และอัลมอนด์ ใส่ภาชนะและลงไปให้เป็นของกำนัลแก่ท่าน เอาเงินไป2 เท่า คือเงินที่ติดมาในปากกระสอบนั้นก็ให้เอากลับไปคืนด้วย เพราะบางทีเขาผิดพลาดไป ลุกขึ้นและพาน้องชายของเจ้ากลับไปหาเจ้านายท่านขอพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ทรงให้เจ้านายท่านกรุณาแก่พวกเจ้า และปล่อยพี่ชายกับเบนยามินกลับมาถ้าพ่อจะต้องโศกเศร้าเพราะต้องเสียลูกก็ต้องเป็นตามนั้น
พระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปในเช้าวันนี้อย่างที่ผมได้บอกมานะครับใน วันสองวันที่เราได้มีโอกาสอ่านพระคัมภีร์เรื่องราวนี้ว่าจริงๆแล้วจากเนื้อหาเนี่ยคือจากคอนเทนต์เนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะ list ออกมาว่าเป็นข้อ1ข้อ2นะจะมีคำแนะนำประการใดแต่ว่าสิ่งที่เราได้นะครับก็คือ context ก็คือบริบทนะครับบริบทของเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเตรียมเราทั้งหลายในการที่จะได้รับคำหนุนใจ สิ่งที่เราได้มองเห็นในเช้าวันนี้ก็คือว่าดูเหมือนปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีแต่ที่จะเราเรียกว่าทวีมากขึ้นนะครับในวันนี้เราก็ได้อ่านนะครับว่าโอเคครับนะครับความเดือดร้อนมันไม่ได้ หายไปจากการแก้ไขนะครับด้วยการไป เขาไปซื้อข้าวมาแก้ไขไปช่วงหนึ่งแต่ว่าความเดือดร้อนก็ยังมีอีกเช่นเดียวกับในชีวิตของพวกเรานะครับพระคัมภีร์ได้บอกแก่เราอย่างนี้เพื่อที่เราเองจะนำมาใน ใช้ในชีวิตประจำวันของเราผมอยากให้เราดูด้วยกันนะครับในพระคัมภีร์2ทิโมธีนะครับผมจึงขอยก12นะยกไปที่ข้อ12เลยที่นี่บอกว่า แท้จริงบรรดาคนที่ปรารถนานำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์จะถูกกดขี่ข่มเหง นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ได้บอกนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะ ฉันก็พยายามไปโบสถ์แล้วรับนมัสการพระเจ้าแล้วรับใช้แล้วแต่ปัญหามันยัง มีอะครับมันยังมีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นทางตันสำหรับเรานะครับในข้อที่15ก็จะได้บอกแก่เราครับข้อที่15บอกว่าแต่ตั้งแต่เด็กมาท่านก็ได้รู้จักพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสามารถสอนท่านให้รู้ถึงความรอดได้โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์16บอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนตักเตือนว่ากล่าวปรับปรุงคนให้ดีขึ้นและในการอบรมในทางธรรมและข้อที่17เพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อม ในการกระทำดีทุกอย่าง นี่แหละครับคือสิ่งที่เราได้รับการหนุนใจนะครับว่าแม้มีปัญหานะครับแต่เราต้องพรักพร้อมเพราะว่าปัญหาอย่างที่เราได้ อ่านมาในบทก่อนๆว่า ปัญหาไม่ได้เป็นอุปสรรค สดุดีบทที่119ที่เราได้อ่านในวันก่อนนะครับได้บอกแก่เราว่า ปัญหาทำให้เรารู้นะครับว่าแผนการของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรปัญหาได้ปรับปรุงเราฉะนั้นในพระคัมภีร์วันนี้ใน2ทิโมธีที่เราได้อ่านไปนั้นจึงบอกว่า มันจะเป็นเหตุให้เราพรักพร้อมแต่เราจำเป็นที่จะต้อง ฝึกฝนตัวเอง นะครับอย่างที่บอกนักกีฬาก็ต้องฝึกตัวเอง และเมื่อฝึกตัวเองก็จะมีความพร้อมในการที่จะออกไปแข่งขันในการที่จะออกไปต่อสู้เช่นเดียวกันนะครับเรา เจอกับปัญหา ทิโมธีได้บอกว่าแท้ที่จริงคนที่เดินอยู่ในทางของพระเจ้าเราเจอการกดขี่ข่มเหง ไม่ได้หมายความว่าพอเรามาเชื่อพระเจ้าแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันสะดวกโยธินไปหมดมัน ก็คงจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าผิดปกติแน่แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนี่คือวิถีชีวิตนะของพวกเราทั้งหลายเราจะเจอกับปัญหาแต่มันไม่ใช่ทางตันพระเจ้าได้เตรียมสิ่งต่างๆเอาไว้แล้วการช่วยเหลือนะการเปิดเผยนะครับการให้กำลังแต่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเข้ามาในการที่จะตระเตรียมตัวเองให้พรักพร้อม ปัญหาหนึ่งที่เราเจอ เราก็จะสามารถที่จะเติบโตขึ้นขั้นหนึ่ง และชีวิตของเราเราก็รู้นะครับว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเจริญขึ้นนะสู่ความสมบูรณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นเราจึงได้มีโอกาสเห็นเรื่องราวของโยเซฟและก็เห็นปัญหานะครับว่าสิ่งต่างๆที่พวกเขาพยายามจะแก้เนี่ยมันไม่ได้แก้ ให้ สำเร็จ 100% แต่มันกำลังเข้าสู่แผนการของพระเจ้า และอีกพระคัมภีร์ตอนหนึ่งพระคัมภีร์สุดท้ายที่อยากที่จะหนุนใจเราในเช้าวันนี้นะครับก็จะอยู่ในโกโลสีนะครับโกโลสีในบทที่3โกโลสีในบทที่3และในข้อที่15และในข้อที่16ที่นี่ได้บอกแก่เราอย่างนี้นะครับว่า ให้เราให้สันติสุขของพระคริสต์เนี่ยคลองใจ พระเจ้าจะทรงได้เรียกท่านให้เป็นกายเดียวกัน และเพื่อสันติสุขของ พระเจ้านั้นและท่านจะมีใจกตัญญู จงให้วาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์ โอเคครับนี่เป็น2ตอนอันแรกในพระคัมภีร์โกโลสีบอกว่าเอาสันติสุขของพระเจ้ามาครองใจนะและอันที่สองก็คือให้วาทะของพระเจ้าดำรงอยู่ในชีวิตของเราซึ่งก็จะไปนะครับเข้ากับที่เราได้อ่านในทิโมธี ว่าให้เราเป็นคนพรักพร้อมเราพรักพร้อมด้วย2ประการนี้ก็คือการที่ให้สันติสุขของพระคริสต์นั้นคลองใจนะครับแล้วก็ให้พระวาทะของพระองค์นั้นอยู่ในการดำรงชีวิตของพวกเราถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะมีความพร้อมที่เราจะเผชิญกับ การบีบคั้น นะไม่ว่าจะโดยนะครับคำพูดไม่ว่าจะโดยท่าทางนะครับเพราะว่าสันติสุขของพระเจ้าเป็นเหมือนน้ำดีนะครับที่จะยันเรานะไม่ให้น้ำ เราเรียกว่าน้ำไม่ดีนะเข้ามาในชีวิตของเราโอเคครับเรื่องราวของ โยเซฟก็จะเป็นพรในการที่จะทำให้เรามองเห็นนะครับว่าแท้ที่จริงชีวิตของเราก็ไม่ได้แตกต่างจากชีวิตของคนในอดีตทุกคนก็ต้องเจอกับวิกฤตเจอกับปัญหาแต่พระเจ้าจะเป็นคำตอบให้กับพวกเราโอเคครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เจ้าเตือน เปิดเผยให้เรารู้ว่า แน่นอนที่สุด ชีวิตของพวกเรานั้นจะต้องเผชิญกับความ ทุกข์ยากลำบากการกดขี่ข่มเหงสิ่งเหล่านี้จะเป็นมาโดยปกติ เพราะว่าพระองค์ได้ทรงโปรดเตรียมหนทางแก่พวกเราทั้งหลายปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นล้วนแล้วแต่มีน้ำพระทัยในการที่เราจะต้องเติบโตขึ้นเจริญขึ้นด้วยเหตุนี้เราจึงขอสันติสุขของพระองค์เจ้าที่จะครองจิตใจของเราและขอพระวาทะของพระองค์นั้นจะเป็นแนววิถีแบบวิถีในการดำรงชีวิตของพวกเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เจ้าไม่ได้ปล่อยให้เราต้องเผชิญกับปัญหาด้วยความโดดเดี่ยวว้าเหว่แต่พระองค์ได้ทรงโปรดให้พระวิญญาณของพระองค์นำเอาพระวจนะคำนำเอาคำสอนนำเอาสิ่งหนุนใจต่างๆทำให้พวกข้าพระองค์ทั้งหลายพรักพร้อมขอบคุณพระเจ้าเราจึงขอมอบชีวิตไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณมากที่เข้ามาร่วมชมในรายการ Living Life ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีของ CGNTV ไทยแล้วก็ยินดีนะครับถ้าจะเสนอความคิดเห็นคำแนะนำคอมเมนต์ต่างๆในข้างล่างนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพร